สวัสดีครับ อันนี้นะครับ ลุงหนุ่มก็มีเหรียญนะครับ หลวงพ่อผอมนะครับ วัด นาคสโมสรนะครับอำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ซึ่งเหรียญนี้นะครับก็เป็นรุ่นแรกนะครับของวัด นะครับ ครับก็ขอขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมช่องลุงหนุ่มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ มาดูรายละเอียดนะครับ เหรียญหลวงพ่อผอมนะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดง นะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ ขอบนะครับ ขอบจะยกเป็น สันขึ้นมานะครับ เป็นหยักเหมือนตะไบนะครับหยักเหมือนตะไบ ขอบนะครับ ขอบยกขึ้นนะครับเป็นขอบหยักนะครับ นี่ครับ ขอบหยักเหมือนฟันตะไบนะครับรอบนะครับ ไปจนถึงห่วงนะครับข้างบนนะครับก็ยังเป็นหยักอยู่นะครับ ตรงกลางนะครับ หลวงพ่อผอมนะครับนั่งปางสมาธินะครับ อยู่ตรงกลางนะครับ นี่ครับ ข้างบนนะเขียนว่าวัด นาคสโมสร นะครับ ข้างล่างนะครับเขียนว่าหลวงพ่อผอม นะครับ นี่ บอกว่ารอยแกะนะครับ แกะแบบ ธรรมชาติมากนะครับเหรียญ ขอบข้างนะครับข้างหลวงพ่อนะครับขอบผิวเหรียญนี้ต้องตึงครับ นี่ครับ รอยตัดเนี่ยครับต้องแบบต้องธรรมชาติเลยนะครับ ตัดแบบธรรมชาตินะครับ นี่ครับต้องตัดแบบธรรมชาตินะครับ รอยเบียดขาดนะครับ นี่ครับ ตรงแบบนี้เลยนะครับรอยเบียดขาดนะครับ รอยเจาะนะครับ ตรงประมาณนี้นะครับ ต้องเล็กๆนะครับ ข้างหลังปิ้นนิดนึงนะครับ นี่ครับ ผิวเหรียญนี้ตึงนะครับ นี่ครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะขอบนี้นะครับ ต้องยกเป็นสันนะครับยกเป็นสันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางบนนะครับเขียนว่ารุ่นหนึ่งข้างบนนะครับตรงกลาง เขียนว่า23สค23นะครับก็คือพ.ศ.ที่สร้างนะครับ ข้างล่างเขียนว่าบางไทรอยุธยานะครับ ซึ่งขอบผิวเหรียญนี่ก็ ต้องบอกว่าธรรมชาตินะครับ นี่ครับต้องดูนะครับว่าเป็นผิวต้องธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ผิวตรงธรรมชาตินะครับ ขอบตรงตัดด้านนอกนะครับต้องมีปิ้นนิดๆนะครับ นี่ครับมองดีๆนะครับต้องมีเป็นปิ้นนิดๆหนึ่ง นะครับตรงธรรมชาตินะครับเหรียญรุ่นนี้ นี่ครับ สวยงามนะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่ครับ บอกว่าเหรียญนี้นะครับมีความสวยงามนะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับ นี่ครับของหลวงพ่อผอมนะครับ อำเภอบางไทรนะครับ ของวัดนาคสโมสรนะครับก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมช่อง Lung num นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณนะครับทุกการเข้ามาชมนะครับ คลิปหน้านะครับเรามาดูว่าลุงจะนำเหรียญอะไรมาให้ดูนะครับ ฝากกดติดตามลุงไว้นะครับ คลิปหน้ามาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ